แจกสูตรซอสผัดผงกะหรี่นะครับบอกเลยสูตรนี้ไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับพร้อมวิธีทำผัดผงกะหรี่กุ้งนะครับบอกเลยว่าง่ายมากๆโดยเริ่มจากการเตรียมซอสผัดผงกะหรี่นะครับผมใช้ไข่ไก่นะครับแล้วก็ใส่น้ำพริกเผาลงไปนะครับจากนั้นตามด้วยน้ำปลานะครับซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสหอยนางรมนะครับนะใส่ลงไปในชามได้เลยจากนั้นเทคนิคผมนะครับวันนี้ผมใช้กะทินะครับใครไม่มีก็ใช้นมข้นจืดนะครับแล้วก็ใส่มายองเนสแบบหวานลงไปเล็กน้อยนะครับตามด้วยผงกะหรี่อย่างดีนะครับนะแล้วก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้ได้เลยนะครับบอกเลยว่าการใส่กะทิมันจะมีกลิ่นหอมนวลๆหอมๆมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เตรียมพริกสามสีหั่นเป็นเต๋านะครับต้นหอมแล้วก็ขึ้นช่ายนะครับแล้วก็ซอสที่เราเตรียมไว้นะครับจากนั้นผมตั้งกระทะเหล็กนะครับใส่น้ำมันรำข้าวลงไปนะครับนะจากนั้นเนี่ยเกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะนะครับแล้วก็ผมจะใส่ผักต่างๆนะครับลงไปนะครับนะผักพริกสามสีแล้วก็แครอทนะครับจากนั้นผมจะผัดให้มีกลิ่นหอมคั่วกระทะก่อนนะครับแล้วก็ใส่กุ้งแชบ๊วยนะครับที่เตรียมไว้ลงไปแล้วก็ผัดด้วยไฟแรงนะครับพอกุ้งเริ่มสุกนะครับใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะครับแล้วก็ผัดต่อนะครับจนกุ้งสุกดีนะครับไม่ต้องสุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสุกแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอจากนั้นนะครับตั้งไฟให้แรงนะครับแล้วก็ใส่ซอสลงไปเลยนะครับจากนั้นเนี่ยพอใส่ซอสลงไปให้เราหรี่ไฟทันทีนะครับแล้วก็ค่อยๆคนทุกอย่างให้เข้ากันครับใครชอบความเข้มข้นประมาณไหนนะครับก็ปิดไฟได้เลยนะครับนะถ้าผัดนานไปนะครับมันก็จะแห้งเป็นก้อนนะครับถ้าใครต้องการครีมๆก็ทำแบบผมนะครับใส่ต้นหอมกับขึ้นช่ายนะครับที่หั่นซอยลงไปนะครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันตักลงจานได้เลยนะครับนะใครมีน้ำมันพริกเผาสามารถโรยน้ำมันพริกเผานะครับได้เลยนะลองไปทำตามดูครับบอกเลยว่าอร่อยมากๆ